<laughs> อ่ะไปไปไป อ่ะสกายขี่ได้รอบแล้วก็มาแบ่งให้ให้ไข่มุกบ้างนะอ่ะไปขี่ก่อนไข่มุกรอ อืมอืม อ่า อ่าถึงยังครับ ถึงคิวยังครับ ถึงยังครับ อ่ะอ่ะถึงแล้วยังครับ โอเคยังครับ อ่ะอ่ะอ่ะให้สกายนั่งก่อนรอบหนึ่งอ่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวมาให้ไข่มุกนะไข่มุกนั่งรอแล้ว เดี๋ยวสกายก็ต้องนั่งรอบ้างนะ อ่ะเอาไปด้วยเอาไปด้วยอ่ะอ่ะอ่ะโอเคนะ อ้าวอ้าวอ้าวแล้วครบรอบอีกแล้วเหรออ๋อเอาเอาไปเอาเอา อ่ะอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะเสร็จแล้วอ่ะตาไข่มุกมั่งอ่ะ อ่ะตาไข่มุกมั่งอ่ะไข่มุกนั่งอ่ะไข่มุกไปนั่งสกายนั่งรอ คนละรอบนะ คนละรอบ อ่ะบุกลินดูปลาแล้วเอาหนูไปขี่เลยหนูไปขี่เลย อ่ะหนูไปขี่แล้วเดี๋ยวเอามาให้เอามาให้บุกลินไงทีละรอบไงอ่ะคนละรอบ
มาให้กาย
อ๋อต้องให้สกายเหรอ อ่ะหนูนั่งคนละรอบคนละรอบไปอ่ะบุกลินน่ะนั่งนั่งอ่ะไปอ่ะไป อ่ะไปแล้วอ่ะอ่ะไปเร็วให้สกายยังหนูเสร็จยังเสร็จแล้วให้สกาย อ่ะมาหนึ่งรอบแล้วมาให้สกายเขาดุกดิกมาดุกดิกมาอ่ะอ่ะโอเคอ่ะจอดอ่ะให้สกาย ให้สกาย
โอ้ยยังขนาดนี้
ไม่เอา ไม่เอาหนูก็ต้องมานั่งรอ
ปิ้ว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 
อ่ะเอาไปอ่ะ
ปิ้ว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  ปิ้ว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  ปิ้ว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 
ตรงนู้นกลัวตกไม่ไม่ได้ตรงนู้นตก หนูก็ลุกถ้างั้นหนูก็ลุกมารอสกาย หนูมานั่งรอสกายนั่งรอ